การแข่งขันวันนี้ก็คือทีม Black Devil นะครับฉะนั้น Black Devil จะแข่งน้อยกว่าเพื่อนอยู่หนึ่งนัดนะครับ ครับเริ่มเกมในครึ่งหลังครับเบิร์ดโฟน นี่ครับ เปิดเกมรุกใส่แน่นอนครับแล้วส่งคิวนะครับตามแผนครับคิวไปปั่นป่วนเป็นศูนย์หน้าเลยครับ สลับกับทางด้านของตีดนะครับยัดเข้ามาเตะเตะทิ้งครับ เป็นลูกทุ่มนะฮะทางด้านของ เบิร์ดโฟนโด่งทุ่มเข้าในให้หมูโอ้หมูจ่ายสั้นไปบอลบอลมาลูกนี้แทงมาโอ้โหไม่หลุดครับนะคืนให้ผู้รักษาประตู นี่ครับเล่นสั้นมาที่มานะครับมานะขึ้นเกมมา อ่าครับแล้วตีตัดลูกนี้มาไม่ถึงหมูครับอ่าครับแดนกลางของสามจ้าเข้าซ้ายยิงแบบเลือดเลือดนะแม่บอลมันไม่ตรงกรอบครับ มาแล้วขอโทษกันครับขอโทษกัน แล้วฟรีคิกนะของเบิร์ดโฟนครับ อยู่ที่บอลนี้คือทางด้านของ เฮียเบิร์ดนะครับเจ้าของร้านโบร็อกนะครับ ไปอุดหนุนได้นะครับ หลังบิ๊กซีพระรามสองนะครับสาขาหนึ่งนะครับถนนท่าข้ามนะครับ สายสังหารยิงติดบล็อกครับเตะทิ้งก่อนครับอ่าครับได้เป็นลูกทุ่มต่อครับของเบิร์ดโฟนนะครับ พยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่นะเพื่อจะทำประตูตีตื้นให้ได้ครับเพื่อจะกลับมาสู่เกมของตัวเองนะครับ นักเตะอีสานสังหารครับโด่งครับใช้ตัวบังดวลกับไก่ครับโด่งพลิกมาลูกนี้ครับแทง คิวอ่าแล้วบอลตัดได้ครับ บอลมาเองครับบอล ทางนี้ไม่มีใครนะฮะบอลไปถึงผู้รักษาประตูนะครับเป็นเดวิดเดเคอานะครับ แล้วซัดไกลมายังติดเจ อ่ามาที่ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ เจ้าของรองเท้าเนอะ ครับมา เปิดโฟน น้ำหมู วางข้ามขึ้นมายังหม่งได้ครับเจตรงกลางระวังกันด้วยนะครับโอ้โหเบรกได้เบรกนะครับระวังนิดนึงนะครับ จังหวะแบบนี้นะฮะ หรือว่าเป็นการเล่นอันตรายนะครับเป็นลูกฟาวล์ครับฟรีคิกของเบิร์ดโฟนอยู่ที่บอลนี่คือนักเตะอีซ้ายสังหารนะครับ แมตช์ที่แล้วต้องว่ายิงซ้ายคนเดียวสองลูกนะครับแบบนี้จะเป็นคนยิงฟรีคิกนะครับ นักเตะอีซ้ายสังหารยิงแบบเลียดๆมายังไม่ผ่านครับ จะสวนกลับยังไม่ได้ครับมาที่โด่งนะครับโด่งเปิดมาให้คิว คิวมา อย่าเบิร์ดตรงกลาง เอามาที่บอลของสามชาบอลบอลยังไงบอลจะหนีหมูได้ไหม บอลแตะลูกนี้แล้วโอ้โหนิดนึงครับแหมนี่ครับ ไปเกี่ยวตะข่ายนะฮะ เกมดีขึ้นครับของเบิร์ดโฟนะฮะอยู่ที่จังหวะจบนะครับจากคมพอไหมครับอ่าครับขึ้นมาทางขวาครับตีบ ตีบยกเข้าในตีบเข้าซ้ายไหลมาอ่ะหมูไปรอบอลครับ แล้วเกมสวนกลับครับสามชาแทงมายังไม่ผ่านครับหมูไม่ทีตีบโอ้โหสามชาที่ประกบเร็วครับประกบสองคนเลยครับแล้วจังหวะนี้ครับมา ฟาวชัดเจนนะครับ ฟาวก็นี่ครับหลักฐานนะฮะรองเท้าหลุดนะครับโอ้โห ได้เป็นฟรีคิกนะครับเบิร์ดโฟนนะฮะ อยู่ที่บอลก็คือ โด่งนะครับ ซ้ายฟ้าผ่านะครับ โอ้โหดีครับในกรอบเขตโทษกันครับมีการเหนี่ยวรั้งกันนะครับ ผู้ตัดสินต้องเข้าไปเตือนนะครับบอกว่าใจเย็นๆนะครับ อย่าไปกัดหูกันนะครับไม่ดีนะฮะ โอ้โหนี่ครับ ลูกแท็กติกของเบิร์ดโฟนครับ นี่ครับมีการ ขุกขิกกันที่หน้าประตูนะครับ โอ้โหแล้วยิงฉลับนะฮะนี่ครับขุกขิกกันแล้วยิงแฉลบกำแพงซะเลยนะครับโด่งนะครับ อ่าครับเตะมุมนี้ครับเบิร์ดโฟน เสียเบิร์ดยัดเสาแรกลูกนี้โอ้โห เตะฉลับเข้าหน้าต่างนะครับ เป็นวิธีนะเบิร์ดโฟน เสียเบิร์ดเล่นสั้นมาที่ณณให้เสียเบิร์ดเสียเบิร์ดเปิดฉลับมาปัดทิ้ง บอลตวัดมาไม่ผ่านตีบครับ ซุปเปอร์ตีบจากบอลลูกนี้โอ้ดักได้ครับ บอลบอลเปิดมา เจหนุนมาให้ไก่ ไก่ล็อกตัดในไก่ล็อกอีกที ไก่ยิงฉลับนะฮะโอ้โห ไม่ฉลับนะฮะ ยิงออกเองนะครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับของเบิร์ดโฟนนะฮะ ขึ้นเกมทางขวาครับมานะมานีพิธีชูใจจอดเข้ามาไม่ถึงเสียเบิร์ดครับอ่าแล้วเกมตรงกลางหลุดมาวันเล่ตรงนี้ไม่ได้ครับโอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับบอลมันข้ามคานนะ นี่ครับเบิร์ดโฟนะครับไม่ฟังอีลาค่าอีลมเลยนะฮะ บุกอย่างเดียวครับตอนนี้ครับสกอร์เป็นรอง สองลูกเลยครับไม่มีทางเลือกครับแต่สามชาตินี่ต้องว่าเล่นตามเกมครับตั้งรับแล้วหาจังหวะสวนกลับครับ นี่ครับรอเบิร์ดโฟนบุกพลาดนะครับ บุกพลาดนี่จะโดนโต้ทันทีเลยครับเปิดลูกนี้ยังแรงเกินไปแล้วโอ้โห ยังทำไม่ได้ครับเบิร์ดโฟน ตั้งเตะครับ สามชา เปิดลูกนี้ ยกไม่ติดครับควางเร็วขึ้นมา มองทิ้งนะครับ ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มนะครับของเบิร์ดโฟร์ อ้าวคิว เบิร์ดแทงมา ตีพลิกเข้าใน ปั๊มบอลกัน แล้วลูกนี้ยังไง เบิร์ดโฟนดองแย่งโอ้โหนี่ครับต้องว่าเข้ามาแย่งเร็วครับ ของสามชาติครับ โอ้เบิร์ดโฟนนี้ได้บอลในสามชาตินี่เข้าไปประกบสองทันทีเลยครับเตะลอยโด่งนะครับขึ้นมา อ้าวแล้วลูกนี้ยังไงเจ หลุนลอยโด่งขึ้นมาน้ามงใช่ไหมที ขึ้นมงจังหวะนี้แล้วยังไงผู้สาประตูออกมารับได้นะครับ เปิดเร็วลูกนี้ ที่มานะนะครับ หมู นะ อย่าเบอร์ฟุต แล้วลูกนี้ครับเป็นลูกเตะมุมนะครับ เตะมุมโดยเสียเบิร์ดจัดเข้ามาได้มงแต่ไม่ได้นะโอ้แล้วเป็นจังหวะสุดท้ายได้ไป โดนผู้เล่นของสามชาตินะครับ เปลี่ยนตัวเข้าสนามนะฮะเปลี่ยนใครครับเปลี่ยนบอลนะครับ แล้วส่งใจนะครับลงมา ก็พยายามเติมผู้เล่นที่มีความสดนะครับลงมาทางของสามชานะฮะ แก้เกมนะฮะ ตอนนี้ต้องต้องแก้โดยด่วนครับว่าเบิร์ดโฟนบุกหนักเลยครับเข้าซ้ายแล้วแต่อิสราหารยิงฉลับโอ้โหฉลับยังไปตรงตัวครับ แล้วเร็วขึ้นมาทางซ้ายครับใจใจด้วยกับโด่งลูกนี้ครับยังไงลูกนี้แม่แตะหลบไปแล้วโดนขวางนะครับป่า พี่คิดแล้วสามชานะครับสามชา เอฟซีนะครับ ยัดเสาแรก ไก่ โอ้โหยังใจไม่ได้ครับต้องคืน เอามาลูกนี้ ไก่ เสาส้นโอ้โหทะลุเลยครับถึงเส้นหลังยิงครับเสาแรกลูกนี้เอายังไม่ออกครับชนเสาแล้วมาได้อีกที เปิดเสาสองใจโอ้วันเล่ลูกนี้ครับ นี่ครับไม่ยอมจับครับวอลเล่เปรี้ยงเดียวเลยครับ โอ้โหยิงต้องว่ายิงหนักเลยทีเดียวแต่บอลมันไม่ตรงกรอบนะครับ คิว ดะเบิ้ลขึ้นมา อ่ะไก่มาที่ใจ โอ้โหนี่ครับ แต่ก็นำอยู่ครับผ่านครึ่งทางในครึ่งหลังแล้วครับ ยิงแม่ ข้ามฝั่งครับ ตรงกลางครับโอ้โหนี่ครับพอจับผู้เพื่อนของสามชาติถึงทันทีครับโอ้โห แต่ว่าการต่อเกมค่อนข้างที่จะลำบากเลยครับทางด้านของ Bird phone ครับ เจอผู้เล่นที่มี speed ต้นเร็วๆอย่างทีมสามชาตินะครับ นี่ครับ speed ดีกว่าครับหลุดมา ถึงเส้นหลังไปว่าเสาสอง แล้วลูกนี้ยังไงครับโอ้ ไปเจตนาใช้มือครับ อ่าครับไม่ต้องประท้วงครับชัดเจนครับเป็นใบแดงแน่นอนครับโอ้โห มองไม่ถึงไปเจตนาใช้มือครับแล้วเสียของเลยครับโดนใบแดงครับ ทบหนึ่งครับ โอ้โห ต้องเปลี่ยนตัวเลยครับส่ง เล่นเกมรับลงไปครับเอาครับเวลาเหลืออยู่ประมาณแปดนาทีเศษๆครับผู้เล่น Bird phone ครับได้เปรียบครับ โอ้โหนี่ครับ Bird phone ครับจะมาไหมครับ comeback ได้ไหม ตีบ ตีบโดนเจ เจ เจแต่ลงมาคนเดียว มีตัวซ้อนครับโด่ง โด่งได้เปรียบเขาเล่นมาแทงมาเตียจับจับไปแล้วเดี๋ยวนี้ เลี้ยวเรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ เทคโนโลยี goal line ทำงานครับแต่นาฬิกาที่ข้อมือสั่นตูดตูดนะครับโอ้โหแล้วเป็นหนึ่งต่อสองครับ Bird phone ไล่สามชาขึ้นมาแล้วโอ้โห อ่าครับผู้เล่นแต่ว่ามีมากกว่าอยู่หนึ่งคนครับเจ็ดต่อหกนะฮะโอ้โหเป็นจังหวะนี้จะเสียของไปเลยหรือเปล่านะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเวลานี้เหลือเยอะเลยครับเจ็ดนาทีกว่าเลยครับ เอาครับ ตอนนี้ครับโมเมนตัมนะครับมาทางเบิร์ดโฟนแล้วครับ ห่างแค่ลูกเดียวครับ โอ้โหนี่ครับมาดูสมาธิของสามชาเลยครับ จะสมาธิดีขนาดไหนครับต้องมีสมาธิเลยครับใจเตะสกัดขึ้นมา โอ้โหนี่ครับ ถูกต่อครับเบิร์ดโฟน เจ็ดต่อเจ็ดต้องว่าตอนนั้นก็ครองบอลดีอยู่แล้วครับตอนนี้เหลือหกครับเฮียเบิร์ดแตะเข้าขวายิงฉลับแล้วเข้ามือผู้รักษาประตู โอ้ อ่าครับสามชาติจะขึ้นเกมยังไงครับ นี่ครับติดเลยครับป๋าเบิร์ดโฟนโด่ง โอ้ต้องค่อยๆเน้นเลยครับเอาชัวร์เลยครับเอาแล้วแต่บอลไม่มีครับ ใจต้องใช้ความสามารถคนเดียวครับใจโดนซ้อนสองนะครับ คิว นี่ครับค่อยๆต่อเกมครับค่อยๆตั้งค่อยๆเซตครับเบิร์ดโฟนครับค่อยๆมาทีละลูกแน่นอนครับอ่าครับตีบตีบโดนใหญ่มาตรงนี้ยังได้ครับมาที่โด่ง โด่งมาให้ทางด้านของหมู หมูแล้วลูกนี้ครับแม่ออกก่อนครับ โอ้โหนี่ครับอยู่ที่สมาธิเลยครับทางด้านของสามชา หมูมาคิว คิววนหลอกมาคิวแทงมาให้ตีบตีเข้าซ้ายโอ้โหจังหวะยิงนะครับทัชบอลนะครับเป็นลูกเตะมุมของเบิร์ดโฟนครับ โอ้โหนี่ครับลุยแหลกเลยครับ อ่าแล้วเบิร์ดโฟนครับ เดี๋ยวเบิร์ดไหลมาโด่ง โด่งยังไง โด่งแทงตรงกลางเอาแล้วไม่ดีใจ ใจแตะลบมาสปีดแข่งกันแล้วผู้รักษาประตูได้แค่ออกมาดูโอ้แล้วเลี้ยงขึ้นมาใจยิงหรือเปล่าแทงเข้าใน ตีบวนมา โอ้แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โหเป็นจังหวะฟาวล์นะครับ เป็นการจังหวะฟาวล์จังหวะแรกนะอยู่บริเวณนอกกรอบเขตโทษนิดนึงนะครับ โดนดึงจังหวะแรกนะครับไม่ได้เปรียบนะครับผู้ตัดสินต้องว่าตาดีมองเห็นนะครับดึงขนหน้าแข้งกันก็มองเห็นนะครับอย่าไปดึงนะครับ อ่าแล้วฟรีคิกครับโอ้โหระยะแบบนี้ครับจะเล่นยังไงครับ กำแพงต้องถอยให้ถึงครับ อ่าฟรีคิกนะครับ โอ้โหเพื่อตีเสมอครับเบิร์ดโฟน ยังไง โด่งยิง ที่เซฟไม่เข้านะครับยิงทันทีไม่ได้ครับโอ้โหนี่ครับโกลายไม่สั่นครับผู้ตัดสินนี่คุมเส้นอยู่แล้วครับแม่ติดเซฟครับยังได้ทุ่มต่อครับเบิร์ดโฟน ทุ่มไกลเข้ามายังมงได้ครับแถวสองตะวันมาโอ้โหนี่ครับตอนนี้ก็เตะทิ้งอย่างเดียวเลยครับ อ่า โกลายไม่สั่นนะ นี่ครับผู้ตัดสินต้องว่ายืนคุมเส้นนะครับ ไม่สั่นนะ มานะตวัดมา โอ้ดีครับ เป็นการพิสูจน์เกมรุกของเบิร์ดโฟนครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับ ทดสอบเกมรับของสามชาติครับอ้าวแล้วจ่ายสั้นมาตรงนี้ นี่ครับผู้เล่นน้อยกว่าครับหาจังหวะสวนกลับยังไม่ได้ครับ โอ้นี่ครับ โอ้โหไม่ฟาวครับบอลที่บอลครับ อ้าวแล้วคิวคิวล็อกมาต้องเตะทิ้งก่อนครับ โอ้โหนี่ครับลุงทางเรือครับเบิร์ดโฟน เล่นไปตามเสียงนกหวีดเลยนะครับเสียงนกหวีดตามผู้ตัดสินเลยนะ หมูว่าเสาสองจะให้เสียเบอร์ตรงนี้แม่สูงเกินไปนะฮะ แต่เบอร์นี้เทคไม่ขึ้นครับ โอ้โหนะครับตอนนี้เวลาเหลืออยู่สามนาทีเศษนะครับ เปิดโด่งมา อ่าครับรับได้แล้วมา หมู โอ้โหยัดให้เสียเบอร์ลูกนี้ครับ
เรียกเลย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 
เปลี่ยนตัวกันครับใจเย็นนิดนึงนะฮะ
ชื่ออะไรเรียกดิ
รอกันครับรอก่อนนะฮะใจเย็นนะครับ รอสัญญาณก่อนนะฮะระวังนะครับ
ยืนกลางให้อยู่เลย เอ็กเอ็ก สองตัวตรงกลาง
ให้ผู้สินเช็คความพร้อมก่อนนะครับจะรีบไปไหนครับสามชาติบอลนำอยู่ด้วยครับผู้เล่นน้อยกว่าด้วยนะฮะ อ้าวแล้วแต่จังหวะนี้อ้าวยังไม่ออกครับใจ
เอ็กหลังเข้าเร็วๆออกเร็ว
เอกยังไง เอกมา ซ้ายผ่านหน้าประตูโอ้โห นะครับโอ้โหในช่วง บีบหัวใจนะฮะโอ้โห โควต้าเหลือหนึ่งคนนะครับของสามชาตินะฮะ ตัดตัวเล่นสั้นนะครับของเบิร์ดโฟร์ ตีบนะ มานะมานะยิงติดบล็อก เป็นลูกทุ่มนะครับเบิร์ดโฟร์มาที่เสียเบิร์ด เตะจุดพื้นแล้วโดนขึ้นมา โด่งครับนักตีสังหารแทงมาให้คิว คิวให้โด่ง โด่งมา ตีบล็อกหนีตั้งบอลยิงฉลับแล้วออกหลังนะครับได้เป็นลูกเตะมุมครับของเบิร์ดโฟร์
เฮ้ยข้างในอ่ะ
โอ้โหยังออกมาไม่ได้ครับแม่ออกมาปัดไม่โดนครับ โชคยังดีนะฮะ เลยเป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับ โอ้ข้างหลังนี้ไม่เตะนะข้างหลังต้องระวัง เป็นลูกทุ่มครับ ครับอยู่ในช่วงกดดันเข้าใส่แล้วเบิร์ดโฟร์ ก็ตีเสมอจะมาไหมแล้วแม่เปิดลูกนี้ครับออกข้างก่อนครับ โอ้
ข้างในอยู่ข้างในเว้ยรับบอลเจด้วยเร็ว
อ่าลูกทุ่มแนวสามชาตินะครับ ทุ่มไกลมาเลยครับโด่งโมงเข้าตรงกลางโมงเช็ดมาที่คิวคิวโอ้โหลูกนี้ครับต้องเตะทิ้งครับเจ เอาให้หายใจหายคอพี่ก่อนนะครับ ทุ่มต่อครับเบิร์ดโฟร์ โด่ง โด่งมาให้หมู หมูยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้
ๆพอแล้วพอแล้ว
จะหยอดให้ใจครับพักบอลโผล่เข้าในมาเอาครับโอกลงลูกนี้ แตงเข้าซ้ายไหลให้ใจใจ ยิงฉลับเลยโอ้โหออกหลังครับแม่ โอ้โหแม่ถ้าได้นี่เป็นประตูน็อกเลยนะครับ ทดเวลาบาดเจ็บนี้สองนาทีนะครับ ลูกโหขวดนะครับอ่า ทดเจ็บนี้สองนาทีนะฮะ เอาแล้วลูกครับเปิด ส่งไกลมาให้ตีครับโอ้โหนี่ครับกัดฟันสู้แล้วครับ โอ้แล้วจังหวะนี้นะเป็นลูกฟาวล์นะฟรีคิกของเบิร์ดโฟนครับ มาที่จุดเกิดเหตุนะครับผู้ตัดสินต้องว่า mark ไว้อย่างดีนะครับ ใช้ดินสอ สอง บี นะเพราะว่าสเปรย์ไม่มีนะครับ หาฟรีคิกนะของเบิร์ดโฟนนะครับอยู่ที่บอลนี่คือทางเสียเบิร์ดนะครับ โอ้โห วันนี้ครับถ้าตีเสมอได้ต้องว่าสวมบทฮีโร่เลยนะครับ อ่าเสียเบิร์ดยิงแบบเบิร์ดเบิร์ดนะครับป้า โอ้โห ตั้งแต่ของสามชาครับเปิดมา ดักบอลได้ครับ ตีบ
บีบไว้บีบ
ตีบไปทางขวามาให้หมู น้ำหมูไหลมาเตียบ จะหักข้อเข้าในต้องเตะทิ้งครับเจโอ้โหแต่ทางเบิร์ดครับเตะทิ้ง อ่าครับได้ทุ่มต่อครับ
จ่ายจ่าย
และโควต้าสุดท้ายครับจะมีการเปลี่ยนตัวนะของ สามชานะฮะ ตามตำแหน่งใจกับไก่นะครับ โอ้โห ลุยต่อครับเบิร์ดโฟน ยังไม่บอลเข้าใส่นะครับแหงขึ้นทางซ้ายอาครับมา โอ้นี่ครับยังเตะทิ้งได้ครับ เป็นลูกสิบเก้านาฬิกานะครับหรือว่าลูกทุ่มนะครับ โอ้แล้วก็ต้องฟาวด้วยครับแม่ โอ้ดีครับต้องบอกว่าเกมค่อนข้างบีบครับทำอะไรก็ดูเร่งรีบไปหมดเลยครับโอ้โห นี่ครับ จะได้ไหมครับ แปดนาทีต้องว่าแปดนาทีที่เหลือนี่ทางด้านของสามชาติเหลือเพื่อนหกคนเท่านั้นครับ เบิร์ดโฟนยังทำไม่สำเร็จครับ เตะทิ้งครับพี่มัดบอลออกนะครับ ก็นี่ครับโดนคันไหนก็โดนไปเลยครับ โดนคันไหนก็อย่าโดนครับโดนหกศูนย์สี่หนึ่งนี่โดนไปเลยครับ ขอบคุณนะขอบคุณเจ้าจักรนะครับ จะเป็นคนเก็บบอลให้ครับผู้สินนี่บอกว่าหยุดเวลาให้แล้วนะครับเวลาเบรกก่อนนะครับเพราะว่าลูกฟุตบอลนั้นออกข้างนะครับ เก็บโดยเจ้าจักรนะครับ ฉายาคือไตรจักรสุดจอมไตรนะครับ ก็ พรุ่งนี้เอามาก็ได้แม่
หมดแล้วเฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้วเข้าไปเลย เดินมาคนหนึ่งเดินมาคนหนึ่ง
เป็นลูกทุ่มนะเวสโฟ
นั่นแหละพอไก่ พอพอข้างในข้างในเล่นมาน้อง
ตัวติดลูกนี้โดงพี่เข้าได้ โด่งไหลมา ตีบตีบตีบจะแหวกมาตีบลงไปอีกที โด่งอีซ้ายสังหารแต่งเข้าซ้าย ยิงติดล็อกครับอ้าวแล้วสามชาติจ่ายสวนกลับครับขึ้นมาสองสองไก่ล็อกไม่ผ่านโด่งโอ้โห
อะไรอะไร
โด่งมาเองต้องใช้โด่งเลยครับนักเตะรถถังนะครับต้องซ้ายอย่างเดียวคนนี้ครับซ้ายทั้งแถบครับ อีซ้ายฟ้าผ่าอีซ้ายฟ้าผ่าโอ้ โห ยังไงครับทัชบอลนะครับเป็นลูกเตะมุมครับของรถโฟน อ่าครับได้ลุ้นอีกเครื่องหนึ่งครับ อ่านี่ครับสงครามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ โด่งมา เคียว ชนะมาแล้วเข้ามือแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ นี่ครับขอเสียงปรบมือเลยครับข้างสนามนะครับมันจริงๆนะครับเชิญกันครับเชิญนักเตะทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับจะเพื่อมาครับเชิญกันครับโอ้โห ต้องว่าความได้เปรียบของเบิร์ดโฟนะครับ เหลือแปดนาทีนี้ต้องว่าผู้เล่นของสามชาติครับโดนใบแดงออกไปคนหนึ่งครับ เจ็ดต่อหกครับผู้เล่นแต่ว่าไล่ขึ้นมาไม่ทันนะฮะเพราะว่าเกมรับสามชาติมาดีเลยทีเดียวนะครับ จบเกมนะครับเป็นทางด้านของสามชาติเลยครับ อุดไว้อยู่นะครับแม่ชนะด้วยสกอร์สอง